ครั้งที่ 504
ขอกล่าวถึงข้อความในอังคุตตรนิกายติกนิบาตสังคารวะสูตร ซึ่งขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะ ได้ พิจารณาข้อความในพระสูตรนี้ตั้งแต่เบื้องต้นจนตลอด เพราะเหตุว่าถ้าเป็นข้อความที่ไม่มีประโยชน์แล้วย่อมไม่มีการทรงจำและจารึกไว้ แต่ว่าสิ่งที่ พระภิกษุเถระในครั้งอดีตได้มีความอุตสาหะที่จะทรงจำและจารึกไว้ก็ย่อมเป็นประโยชน์สำหรับการพิจารณาใคร่ครวญของพุทธบริษัท ในกาลต่อมาด้วย ข้อความในสังคารวสูตรมีว่า ครั้งนั้นสังคารวะพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมบูชายัญเองบ้างให้คนอื่นบูชาบ้าง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ในบรรดาบุคคลเหล่านั้นผู้ที่บูชายัญเองและผู้ที่ใช้ให้คนอื่นบูชาทุกคน ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาเป็นเหตุให้เกิดบุญอันมียัญเป็นเหตุ ซึ่งมีกำเนิดแต่สรีระเป็นอันมาก อันหนึ่ง ผู้ใดออกจากสกุลใดบวชเป็นบรรพชิตฝึกตนแต่คนเดียว ทำตนให้สงบแต่คนเดียว ทำตนให้ดับไปแต่คนเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้นั้นชื่อว่ามีปฏิปทาเป็นเหตุให้เกิดบุญอันมีบัพพชาเป็นเหตุ ซึ่งมีกำเนิดแต่สรีระอันเดียว ท่านผู้ฟังจะเห็นได้นะคะว่าความเห็นผิดเนี่ยค่ะมีมากมายหลายประการซึ่งก็จะเป็นเหตุให้มีการปฏิบัติผิดเป็นศีลัพพตปรามาสะอยู่เรื่อยไป จนกว่าจะมีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกเกิดขึ้น แต่ก็เป็นบุญของสังคารวะพราหมณ์นะคะที่ ได้เกิดในกาลสมบัติได้มีโอกาสได้เฝ้าแล้วก็กราบทูลถามข้อสงสัย ซึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ ถ้ากระนั้น เราจะขอถามท่านในข้อนี้ ท่านจงเฉลยปัญหานั้นตามที่ท่านเห็นควร ดูกระพราหมณ์ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระตถาคตเสด็จอุบัติในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ตรัสไว้อย่างนี้ว่า เราดำเนินไปแล้วตามมรรคนี้ตามปฏิปทานี้ ทำธรรมะอันยอดเยี่ยมซึ่งเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนประชาชนให้รู้ตาม มาเถิด ถึงท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอาการที่ท่านทั้งหลายปฏิบัติได้แล้ว ก็จะทำธรรมะอันยอดเยี่ยมซึ่งเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งของตนแล้วเข้าถึงอยู่ พระศาสดาพระองค์นี้ทรงแสดงธรรมะไว้ดังนี้ ทั้งผู้อื่นต่างปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้น ก็ผู้แสดงและผู้ปฏิบัตินั้นมีมากกว่าร้อยมีมากกว่าพันมีมากกว่าแสน ดูกระพราหมณ์ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เมื่อเป็นดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ปุญญปฏิปทาซึ่งมีบรรพชาเป็นเหตุนั้นย่อมจะมีกำเนิดแต่สรีระเดียวหรือมีกำเนิดแต่สรีระเป็นอันมาก นี่เป็นความข้องใจนะคะของผู้ที่เข้าใจว่าการบวชเป็นบรรพชิตนั้นไม่ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ใครเลย เป็นการที่ประพฤติปฏิบัติที่จะดับกิเลสของตนเองเท่านั้น แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติอย่างอื่นเช่นการบูชายัญด้วยตนเองและการชักชวนให้บุคคลอื่นบูชายัญ ย่อมทำให้บุคคลอื่นได้บุญเพราะการบูชายัญนั้นเป็นอันมาก แต่เมื่อพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงให้สังขารวะพราหมณ์ได้เห็นประโยชน์ว่า เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ได้ทรงแสดงธรรมะหนทางข้อปฏิบัติที่จะดับกิเลสนั้นให้บุคคลอื่น ได้ประพฤติปฏิบัติตามเป็นจำนวนมากด้วย เพราะฉะนั้นปุญญปฏิปทาซึ่งมีบัพพชาเป็นเหตุนั้น ย่อมจะมีกำเนิดแต่สรีระเดียวหรือมีกำเนิดแต่สรีระเป็นอันมาก ซึ่งสังขารวะพราหมณ์ก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อเป็นเช่นดังตรัสมานี้ปุญญปฏิปทาที่มีบรรพชาเป็นเหตุนี้ย่อมมีกำเนิดแต่สรีระเป็นอันมาก หมายความว่าเมื่อมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมากเท่าไหร่นะคะก็ย่อมประสบบุญมากเท่านั้น เมื่อสังคารวะพราหมณ์กราบทูลอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ได้ถามสังคารวะพราหมณ์ว่า ดูกระพราหมณ์ บรรดาปฏิปทาสองอย่างนี้ ท่านชอบใจปฏิปทาอย่างไหนซึ่งมีความต้องการน้อยกว่ามีความริเริ่มน้อยกว่าแต่ว่ามีผลและอานิสงส์มากมาย เมื่อท่านพระอานนท์ถามอย่างนี้ สังคารวะพราหมณ์ได้กล่าวว่า ท่านพระโคดมฉันใดท่านพระอานนท์ก็ฉันนั้น ท่านทั้งสองนี้เราควรบูชาเราควรสรรเสริญ ได้ประโยชน์ไหมคะที่จะตอบอย่างนี้ หลายท่านนะคะเวลาที่จะสนทนาธรรมกันในเรื่องเหตุเรื่องผลเรื่องข้อประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องที่จะทำให้ปัญญารู้แจ้งอริยสัจธรรม ท่านก็รีบกลบเกลื่อนทันทีว่าซาบซึ้ง และก็เป็นข้อปฏิบัติที่ สูงมาก แต่ว่าไม่ซักถามให้กระจ่างชัดเจนว่าปฏิบัติอย่างไร และก็เป็นข้อปฏิบัติที่จะขัดเกลากิเลสได้ละเอียดยิ่งขึ้นอย่างไร แต่ว่ารีบที่จะรับรองและก็ที่จะกล่าวอำงำไว้ว่าเป็นการถูกต้องซึ่งไม่เป็นการที่จะแสดงถึงความสนใจจริงๆที่จะเข้าใจในเหตุผลให้ยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตามยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสังคารวะพราหมณ์เนี่ยค่ะก็ได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ท่านพระโคดมฉันใดท่านพระอานนท์ก็ฉันนั้น ท่านทั้งสองนี้เราควรบูชาเราควรสรรเสริญ ก็สรุปไปเลยนะคะว่าท่านเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีควรบูชาควรสรรเสริญ แม้ครั้งที่สองท่านพระอานนท์ได้ถามว่า ดูกระพราหมณ์ เราไม่ได้ถามท่านอย่างนี้ว่าท่านควรบูชาใครหรือว่าท่านควรสรรเสริญใคร แต่เราถามท่านอย่างนี้ว่า ดูกระพราหมณ์ บรรดาปฏิปทาสองอย่างนี้ท่านชอบปฏิปทาอย่างไหนซึ่งมีความต้องการน้อยกว่ามีความริเริ่มน้อยกว่าแต่ว่ามีผลและอานิสงส์มากมาย ถึงครั้งที่สองสังคารวะพราหมณ์ก็ได้กล่าวว่า ท่านพระโคดมฉันใดท่านพระอานนท์ก็ฉันนั้น ท่านทั้งสองนี้เราควรบูชาเราควรสรรเสริญ แม้ครั้งที่สามท่านพระอานนท์ได้กล่าวว่า ดูกระพราหมณ์เราไม่ได้ถามท่านอย่างนี้ว่าท่านควรบูชาใครท่านควรสรรเสริญใคร แต่เราถามท่านอย่างนี้ว่าดูกระพราหมณ์ บรรดาปฏิปทาสองอย่างนี้ท่านชอบปฏิปทาอย่างไหนซึ่งมีความต้องการน้อยกว่ามีความริเริ่มน้อยกว่าแต่ว่ามีผลและอานิสงส์มากมาย ถึงครั้งที่สามสังคารวะพราหมณ์ก็ได้กล่าวว่าท่านพระโคดมฉันใดท่านพระอานนท์ก็ฉันนั้น ท่านทั้งสองนี้เราควรบูชาเราควรสรรเสริญ เวลาที่ท่านพระอานนท์อยากจะให้สังคารวะพราหมณ์ พิจารณาจิตใจของสังคารวะพราหมณ์จริงๆว่า มีความต้องการที่จะรู้ในเหตุในผลว่าสิ่งใดแน่ที่เป็นบุญและก็จะมีผลมีอานิสงส์มากกว่ากัน สังคารวะพราหมณ์ก็ไม่พร้อมที่จะพิจารณาไตร่ตรองเทียบเคียงเลย เพราะเหตุว่าก็คงจะมีความติดยินดีอยู่ในการบูชายัญซึ่งตนได้เคยประพฤติปฏิบัติมาเป็นเวลานานและก็เห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นที่จะให้เห็นว่าปฏิปทาคือการบรรพชาที่จะขัดเกลาดับกิเลสเป็นผู้ที่มีความต้องการน้อยกว่า แต่ว่ามีผลและอานิสงส์มากกว่า ควรจะเป็น ปฏิปทาที่น่าชอบใจยิ่งกว่า แต่สังคารวะพราหมณ์ก็ไม่พิจารณาเพราะเหตุว่าเคยประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นมาและก็เข้าใจว่า จะประสบบุญเป็นอันมาก ข้อความต่อไปมีว่า ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ทรงพระดำริว่า สังคารวะพราหมณ์ถูกอานนท์ถามปัญหาที่ชอบแล้วนิ่งเสียไม่เฉลยถึง3 ครั้งแล ถ้ากระไรเราควรจะช่วยเหลือ จึงได้ตรัสถามสังคารวะพราหมณ์ว่า ดูกระพราหมณ์ วันนี้ พวกที่มานั่งประชุมกันในราชบริษัทในราชสำนัก ได้พูดสนทนากันขึ้นในระหว่างว่าอย่างไร สังคารวะพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ วันนี้ พวกที่มานั่งประชุมกันในราชบริษัทในราชสำนักได้พูดสนทนากันขึ้นในระหว่างว่า เขาว่าเมื่อก่อนภิกษุที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ได้มีน้อยมาก และอุตริมนุสธรรมมีมากมาย ทุกวันนี้ ภิกษุที่แสดงปาฏิหาริย์ได้มีมากมาย และอุตริมนุสธรรมมีน้อยมาก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญทุกวันนี้พวกที่มานั่งประชุมกันในราชบริษัทในราชสำนักได้พูดสนทนากันขึ้นในระหว่างว่าดังนี้แล ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะคะก็ไม่พ้นที่จะสนใจในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ แต่เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงหนทางข้อปฏิบัติที่จะดับกิเลส ที่จะไม่เห็นว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นมีความสำคัญประการหนึ่งประการใดเลยเพราะเหตุว่า ไม่สามารถที่จะมาช่วยให้พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายได้ แต่ว่าในครั้งโน้นนะคะก็ยังมีผู้ที่ยังสนใจในเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ ปาฏิหาริย์สามอย่างนี้แลสามอย่างเป็นไฉนคือ อิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิ์เป็นอัศจรรย์หนึ่ง อาเทศนาปาฏิหาริย์ดักใจเป็นอัศจรรย์หนึ่ง อนุสาสนีปาฏิหาริย์คำสอนเป็นอัศจรรย์หนึ่ง ดูกระพราหมณ์ ก็อิทธิปาฏิหาริย์เป็นไฉน ดูกระพราหมณ์ ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมแสดงฤทธิ์ได้เป็นอันมาก คือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ ดูกระพราหมณ์นี้เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ น่าดูไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยค่ะน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าสมัยนี้ที่จะคิดว่า ทำกันได้แต่ก็ไม่เห็นประจักษ์กับตาใช่ไหมคะก็เพียงแต่กล่าวว่าบุคคลนั้นทำได้บุคคลนี้ทำได้ แต่ว่าเป็นแต่เพียงคำเล่าลือและก็ยังไม่ได้ประจักษ์ แต่ว่าผู้ที่ได้อบรมเจริญ ข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์จริงๆเมื่อได้อบรมเจริญฌาน ความชำนาญคล่องแคล่วในการที่จะให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์ย่อมเกิดเป็นไปอย่างนี้ได้ เป็นการอัศจรรย์ที่ชื่อว่าอิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ มีได้นะคะแต่ต้องประกอบด้วยเหตุที่สมควรแก่ผล ไม่ใช่เหตุไม่สมควรแล้วก็เข้าใจว่าผลอย่างนั้นอย่างนั้นจะเกิดขึ้น เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ น่าดูไหมคะ สมัยนี้ได้ไหมคะ คนร่ม เกือบจะเหมือนนก ลงมาจากอากาศคนก็ไปดูเยอะ เพราะเหตุว่าก็คงจะไม่คิดว่าสมัยนี้จะกระทำได้ เพราะเหตุว่า ก็คิดว่าคนก็ไม่สามารถจะขึ้นไปอย่างโน้นได้ แต่ว่าการที่จะกระทำสิ่งต่างๆย่อมเกิดขึ้นตามควรแก่เหตุและผล เมื่อเหตุในสมัยนี้เป็นปัจจัยที่จะให้เกิดผล อย่างนี้ในสมัยนี้ผลอย่างนี้ก็เกิดในสมัยนี้ แต่ถ้าเจริญเหตุที่จะให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ในสมัยนั้น ที่จะมีการเหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามควรแก่เหตุ พระผู้มีพระภาคตรัสถามสังคารวะพราหมณ์ต่อไปว่า ดูกระพราหมณ์ก็อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นไฉน ดูกระพราหมณ์ ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พูดดักใจได้โดยนิมิตว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ จิตของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ ว่า ถึงหากเธอจะพูดดักใจกับคนเป็นอันมากก็ดี คำที่เธอพูดนั้นก็เป็นเช่นนั้นหาเป็นอย่างอื่นไปไม่ ดูกระพราหมณ์ ก็ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พูดดักใจโดยนิมิตไม่ได้เลยก็แต่ว่าพอได้ยินเสียงมนุษย์อมนุษย์หรือเทวดาเข้าแล้ว ย่อมพูดดักใจได้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ใจของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ จิตของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ ถึงหากเธอจะพูดดักใจกับคนเป็นอันมากก็ดีคำที่เธอพูดนั้นก็เป็นเช่นนั้นหาเป็นอย่างอื่นไม่ ดูกระพราหมณ์ก็ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พูดดักใจโดยนิมิตไม่ได้เลย ถึงได้ยินเสียงมนุษย์อมนุษย์หรือเทวดาเข้าแล้วก็พูดดักใจไม่ได้เลย แต่ว่าพอได้ยินเสียงวิตกวิจารของบุคคลผู้ตรึกตรองเข้าแล้วย่อมพูดดักใจได้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ใจของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ จิตของท่านเป็นแม้ด้วยประการฉนี้ ถึงหากเธอจะพูดดักใจกับคนเป็นอันมากก็ดีคำที่เธอพูดนั้นก็เป็นเช่นนั้นหาเป็นอย่างอื่นไปไม่ ดูกระพราหมณ์ก็ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พูดดักใจโดยนิมิตไม่ได้เลยถึงได้ยินเสียงมนุษย์อมนุษย์หรือเทวดาเข้าแล้วก็พูดดักใจไม่ได้ ถึงได้ยินเสียงวิตกวิจารของบุคคลผู้ตรึกตรองเข้าแล้วก็พูดดักใจไม่ได้ ก็แต่ว่า กำหนดรู้ใจของผู้ที่เข้าสมาธิอันไม่มีวิตกวิจารด้วยใจของตนว่าท่านผู้นี้ตั้งมโนสังขารไว้ด้วยประการใด จักตรึกวิตกชื่อโน้นในลำดับจิตนี้ด้วยประการนั้น ถึงหากเธอจะพูดดักใจกับคนเป็นอันมากก็ดีคำที่เธอพูดนั้นก็เป็นเช่นนั้นหาเป็นอย่างอื่นไปไม่ ดูกระพราหมณ์นี้เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ น่าสนใจอีกไหมคะ ที่จะไปรู้จิตใจของคนอื่นเนี่ยค่ะ บางคนอัศจรรย์นะคะถ้าเกิดมีใครพูดว่าเขากำลังคิดอะไรเพียงเท่านี้ก็อัศจรรย์แล้วว่าแหมทำไมมาล่วงรู้ถึงความคิดของเขาในขณะนั้นได้ แต่ประโยชน์ล่ะคะ มีไหม หรือแม้แต่อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆซึ่งมีแสดงไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นของจริงเกิดจากเหตุคือการบำเพ็ญฌานสมาบัติ ด้วยความชำนาญคล่องแคล่วอย่างยิ่งและก็ฝึกหัดที่จะให้เกิดปาฏิหาริย์แต่ละอย่างนั้น ถ้าท่านผู้ฟังจะสังเกตแล้วจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เป็นการให้บุคคลอื่นเนี่ยค่ะ หลงผิดเข้าใจผิด เลื่อมใสยึดถือว่าจะไปปลดเปลื้องหรือว่าช่วยกรรมของเขาที่เป็นอกุศลกรรมที่ได้กระทำมาแล้ว แต่ว่าต้องเป็นการอบรมเจริญกุศลของคนนั้น เวลาที่ท่านพระภิกษุในครั้งอดีตท่านแสดงอิทธิปาฏิหาริย์จะเป็นการเหาะไปในอากาศก็ดีหรือว่ากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดขึ้นก็ดี ไม่ใช่ทำให้บุคคลอื่นเชื่อว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงกรรมของบุคคลอื่นที่ได้กระทำมาแล้วจะไม่เป็นไปในลักษณะนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังจะมีความสนใจว่าอิทธิปาฏิหาริย์จะเป็นจริงได้หรือไม่ถ้าศึกษาดูเห็นว่าผลต่างๆซึ่งเป็นปาฏิหาริย์ต่างๆนั้นย่อมเกิดได้ตามควรแก่เหตุ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปปลดเปลื้อง หรือว่าเปลี่ยนแปลงอกุศลกรรมของบุคคลนั้นที่ได้กระทำแล้ว กรรมที่ได้กระทำแล้วย่อมให้ผลเมื่อมีโอกาสที่จะให้ผล ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ ก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นไฉน ดูกระพราหมณ์ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ว่าจงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้ จงมนสิการะอย่างนี้อย่าได้มนสิการะอย่างนี้ จงละสิ่งนี้จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ ดูกระพราหมณ์นี้เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ดูกระพราหมณ์ปาฏิหาริย์สามอย่างนี้แล ดูกระพราหมณ์ บรรดาปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่างนี้ท่านชอบปาฏิหาริย์อย่างไหนซึ่งงามกว่าและประณีตกว่า สำหรับอนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นเป็นของจริงนะคะคือ ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ว่าจงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้ นี่เพื่อประโยชน์ของบุคคลนั้นจริงๆจงมนสิการะอย่างนี้อย่าได้มนสิการะอย่างนี้จงละสิ่งนี้จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ เพื่อประโยชน์ของผู้ฟังที่จะประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถาม สังคารวะพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บรรดาปาฏิหาริย์สามอย่างนั้น ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดังนี้นั้น ผู้ใดแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นี้ได้แสดงฤทธิ์เป็นอันมากผู้นั้นย่อมชอบใจปาฏิหาริย์นั้น ปาฏิหาริย์ที่ผู้ใดแสดงได้และเป็นของผู้นั้นนี้ ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับรูปลวง ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูป ในธรรมวินัยนี้พูดดักใจได้ โดยนิมิตประการต่างๆข้อความซ้ำต่อไปนะคะ ผู้ใดแสดงปาฏิหาริย์นี้ได้ผู้นั้นย่อมชอบใจปาฏิหาริย์นั้น ปาฏิหาริย์ที่ผู้ใดแสดงได้และเป็นของผู้นั้นนี้ย่อมปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนกับรูปลวง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญบรรดาปาฏิหาริย์ทั้งสามอย่างนี้ ปาฏิหาริย์ที่ภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ว่า จงตรึกอย่างนี้อย่าได้ตรึกอย่างนี้ จงมนสิการะอย่างนี้อย่าได้มนสิการะอย่างนี้ จงละสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่ ควรแก่ข้าพระองค์ ทั้งดีกว่าและประณีตกว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี ที่ท่านพระโคดมตรัสดีแล้ว และข้าพระองค์จะจำไว้ว่า ท่านพระโคดมประกอบด้วยปาฏิหาริย์สามอย่างนี้